สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการสแกนหนังสือแจ้งดำเนินการนะครับ ของทางส่วนรับประกันนะครับ หนังสือแจ้งดำเนินการของส่วนรับประกันนะครับ ก็จะประกอบด้วยหน้านี้สาขาน่าจะเห็นกันอยู่แล้ว เป็นหนังสือแจ้งดำเนินการนะครับ ถัดไป จะเป็นเอกสารที่ใช้ประกอบในเล่มกรมธรรม์นะครับ ในตัวอย่างที่ให้มาก็คือจะเป็นข้อใบข้อเสนอใหม่นะครับ ถัดไป อันนี้ จะเป็น QR code นะครับ ไว้สำหรับแยกเอกสารนะครับ ที่ใช้ประกอบ กรมธรรม์และตัวนี้เป็นเอกสารที่ไม่ประกอบกรมธรรม์ นะครับ วางไว้หลัง QR code ได้ทันที เสร็จ การสแกนนะครับ เวลาสาขาจะใส่เอกสารให้สาขานะครับ เอาหัวเอกสารลงไปตรงเครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ หงายเนื้อหาขึ้นนะครับลักษณะนี้ นะครับ ปึ๊บใส่ไปแล้วก็มากดตรงเครื่องนะครับ ให้เลือกหัวข้อที่ to side นะครับ มาติ๊ก preview นะครับ หรือไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่เพื่อใช้ในการดูเอกสาร ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเนาะ ผมจะดูเอกสารเวลาสแกน มาเลือกตรงปุ่ม UWME นะครับ UWME มันก็แบ่งเป็น normal นะครับ เป็นแบบปกติ หรือเป็น urgent นะครับ เป็นแบบสแกน แบบด่วนนะครับ ก็ให้สาขาเลือกเอาพิจารณาเอาว่า จะสแกนแบบ ปกติมาหรือเป็นเคสเร่งด่วนก็เกิด urgent มาได้นะครับ ทีนี้ผมจะกด normal มา แล้วก็ผมกดสแกนได้ทันที ตอนนี้เครื่องกำลังดูดเอกสารอยู่นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนหน้า ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เสร็จ เมื่อกี้ที่เรากด preview ไปมันก็จะแสดงเอกสารนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เราสแกนไปเมื่อกี้สาขาก็ตรวจเช็คนะครับ ความถูกต้องหน่อยว่าเนี่ยได้สแกนมาหมดตามนี้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วกด send ได้ทันที เท่านี้จะเป็นการส่งเอกสารมาที่สนยครับ